เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะกับกองหน้าชาวบราซิลอย่างชูเอาเปโดรนะหลังจากย้ายมาจากไบรตันเนี่ยด้วยค่าตัวประมาณ ห้าสิบห้า ล้านบวกกับอีก ห้า ล้านปอนด์รวมเป็น หกสิบ ล้านปอนด์นะตอนนี้เปิดตัวแล้วครับผมแล้วก็ลงทะเบียนนะในฐานะนักเตะใหม่ของเชลซีที่จะลุยศึกสโมสรโลกแล้วเรียบร้อยนะมีการเปิดบทสัมภาษณ์ด้วยนะครับผมมีการบอกว่าตั้งแต่ผมโหเด็กๆเลยเนี่ยดูเชลซีมาตั้งแต่เด็กเลยนะเห็นดาวิดลุยรามิเลสวิลเลียนเนี่ยเล่นให้กับเชลซีอยากจะเล่นแบบนั้นบ้างตอนนี้เวลาของผมมาถึงแล้วผมอยู่ที่เชลซีแล้วนะผมหวังว่าผมเนี่ยจะกวาดแชมป์ให้ได้กับเชลซีในทุกรายการด้วยเหมือนกันนะเออฮึกเหิมฮึกเหิมนะครับผมก็อย่างที่บอกนะเขาเนี่ยบอกว่ามีความสนิทสนมนะครับผมกับดาวิดลุยด้วยนะแล้วก็ไม่ได้คุยแค่เรื่องเชลซีนะคุยเรื่องของโอ้โหส่วนตัวด้วยเรื่องของการค้าแข้งเรื่องของว่าจะทำยังไงให้เป็นนักเตะที่ดีขึ้นด้วยนะอ่ะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าผลงานจะเป็นยังไงเลือกใส่เบอร์ ยี่สิบ ต่อจากโคพาเมอร์ด้วยนะอ่ะเดี๋ยววันเสาร์เนี้ยน่าจะได้เห็นฟอร์มนะว่าโอ้สไตล์การเล่นจะเป็นยังไงจะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหนมิติการเล่นจะเป็นยังไงนะสำหรับชูเอาเปโดรรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ